วิเคราะห์ เจาะลึก ทุกประเด็นข่าวที่น่าสนใจ ในเก็บตกจากเนชั่น โดยอัญชลีไพรีรักษ์
สนับสนุนโดย
ผิวแตกทำไมใช้ไอนิวสิคะ ครีมบำรุงผิวที่ดีที่สุดจากไอนิว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเก็บตกจากเนชั่นภาคเย็นอัญชลีไพรีรักษ์ค่ะ เริ่มต้นกันในบ่ายวันนี้นะคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งเป็นระยะเวลาที่แพร่ระบาดเนี่ยก็ต่อเนื่องมาในช่วงระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังคงมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย แล้วสถานการณ์นี้ก็ทั่วโลกด้วย ซึ่งทั่วโลกของเราใบนี้เผชิญกับสถานการณ์โควิด -19 นี้ร่วมกันในขณะนี้หนึ่งในจำนวนหน่วยงานที่มีการเตรียมความพร้อมเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจสำคัญในการดูแลความมั่นคงทางพลังงานโดยเฉพาะในช่วงภาวะวิกฤตเพื่อไม่ให้ขาดแคลนทั้งภาคไฟฟ้าทั้งการไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมและภาคขนส่งนั่นก็คือกลุ่มปตท.ค่ะซึ่งได้มีการเตรียมความพร้อมปฏิบัติตามแผนบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจเพื่อป้องกันการหยุดชะงักทางธุรกิจและไม่ทำให้ประชาชนผู้ใช้พลังงานรวมถึงผู้ค้าลูกค้าและคู่ค้าได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นอกจากนี้กลุ่มปตท.ยังมีนโยบายร่วมกันทำงานในภารกิจสู้ภัยโควิด -19 นะคะซึ่งก็จะมีรายละเอียดอย่างไรติดตามได้จากสกู๊ปพิเศษของเราค่ะ
กลุ่มปตท.มีนโยบายร่วมกันทำงานในภารกิจสู้ภัยโควิด -19 อย่างเต็มที่ โดยแต่ละบริษัทได้ร่วมช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์และประชาชน รวมทั้งได้ส่งทีมผู้เชี่ยวชาญเข้ามาร่วมออกแบบ และเตรียมการผลิตอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีความจำเป็นในทางการแพทย์ ซึ่งนับเป็นภารกิจสำคัญเร่งด่วน โดยได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ ดังนี้ 1. การช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน ผ่านการลดราคาขายปลีก NGV ให้กับกลุ่มรถโดยสารสาธารณะและคงราคา NGV สำหรับรถทั่วไป 2. การช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขของประชาชน ผู้บริหารและพนักงานของกลุ่มปตท.ร่วมกันบริจาคโลหิต ปตท.จัดหาแอลกอฮอล์ทางการแพทย์ ประมาณ 150,000 ลิตร ให้แก่หน่วยงานทางการแพทย์ บริจาคเงินให้แก่โรงพยาบาลศิริราช และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อนำซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ยา เวชภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสนับสนุนโรงพยาบาลรามาธิบดี ในการจัดซื้อแท็บเล็ต 50 เครื่อง เพื่อการตรวจรักษาทางไกล telemedicine ส่งมอบหน้ากากอนามัยจากผ้าจำนวน 10,000 ชิ้น ดูแลผู้สูงอายุ เพื่อมอบให้แก่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดำเนินการโดยชมรมพลังไทยใจอาสากลุ่มปตท.
มูลนิธิพลังที่ยั่งยืน และชุมชนเครือข่าย นอกจากนั้นบริษัทต่างๆในกลุ่มปตท.ยังร่วมให้ความช่วยเหลือได้แก่ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน มอบแอลกอฮอล์จำนวน 5,000 ลิตร ให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รวมถึงสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน รวมสนับสนุนโรงพยาบาลราชวิถี มีการแจกแอลกอฮอล์ในสถานีบริการและน้ำดื่มขวด บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน สนับสนุนเสื้อกาวแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง พร้อมสนับสนุนการพัฒนาอุปกรณ์ของวชิรพยาบาล ผลิตหมวกอัดอากาศความดันบวก PAPR และชุดอุปกรณ์ป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน สนับสนุนแอลกอฮอล์จำนวน 3,000 ลิตร แก่กระทรวงพลังงาน เพื่อนำไปใช้สนับสนุนงานด้านสาธารณสุขใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ บริษัท IRPC จำกัดมหาชน มอบผ้าสปันบอลแก่โรงพยาบาลวชิรพยาบาล เพื่อใช้สำหรับตัดชุด PPE ของบุคลากรทางการแพทย์ และบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน สนับสนุนพัฒนาชุดตรวจโควิด -19 ให้แก่วิสเทค รวมถึงร่วมบริจาคหน้ากาก face shield ชุด PPE และหน้ากาก N95 ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง และสาธารณสุขจังหวัดระยอง และหน้ากากอนามัยแบบผ้า ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รอบพื้นที่โรงคัดแยกขยะ ทั้งนี้กลุ่มปตท.พร้อมเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่าย ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน
เราจะผ่านวิกฤตโควิด -19 นี้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะตั้งแต่ตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาแล้ว พี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์ www. เราไม่ทิ้งกันนะคะ แล้วก็ได้ผ่านระบบคัดกรองขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย ว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์ ก็จะ SMS ส่งไปที่ท่านว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์ แล้วเงินก็จะยิงปิ้งลงไปที่บัญชีของท่านที่ท่านนำที่ท่านเสนอเข้าไป หรือในพร้อมเพย์ของท่าน หลายท่านได้รับ 5,000 หลายท่านได้รับ 5,000 ในวันนี้บางท่านอาจจะวันนี้ยังไม่ได้ แต่บางท่านวันนี้เองก็โพสต์ใน Facebook เรื่อง 5,000 ในลักษณะที่ต่างๆ นานากันไป บางคนดีอกดีใจบาง